ทีนี้ลูกทำอะไรอ่ะ
หืม
อยากให้ป๊าป๊ารู้หรอว่าหนูคิดถึง
ยังไง
ทำไมต้องทำขนาดนั้นด้วยอ่ะ หืม เพราะอะไรอ่ะ
ก็ป๊าไปตั้ง2 เดือนแต่ไม่ทำให้ได้ไงอะคะ
อ๋อเหรอ ป๊าป๊ารู้ดีใจตายเนี่ย
อย่าให้รู้นะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากให้รู้สิ
อยากให้เซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่
เซอร์ไพรส์ตอนไหนอ่ะ
ตอนพรุ่งนี้ไง
เหรออืม
ร้านนี้ก็จะติดไว้ข้างบนนมแผ่นผ้า
อืม
แล้วพอป๊าป้าอาบน้ำเสร็จเวลาป้าได้ยินป๊าป้าก็เห็นอุ้ย ตัวไหนอีกคะแม่
รอเด็กแล้วยังอ่ะ
ดอนเด็กแล้ว
ขอถุง
ทอถุงเขียนยังไงคะ
กินเหมือนกอไก่อะค่ะ